สวัสดีครับท่านสมาชิกครับวันนี้วันศุกร์ที่ 9 ตุลาคม ยังอยู่ในช่วง พักเบรกฟุตบอลลีกนะครับ ก็เลยมีเกมทีมชาติในช่วงฟีฟ่าเดย์ให้ได้ลุ้นให้ได้เชียร์กัน หลังจากเมื่อคืนนี้มีทั้งฟุตบอลอุ่นเครื่องฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือก และก็ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับเป็นโซนอเมริกาใต้ สองทีมใหญ่ของ ทวีปอเมริกาใต้ก็ประสบชัยชนะนะครับอุรุกวัยกับอาร์เจนตินา แต่ว่าชนะด้วยผลต่างแค่ประตูเดียว คืนนี้ครับต่อเนื่องถึงเช้าตรู่ตามเวลาบ้านเรานั้นเช้าตรู่เลยนะครับ 7:30 น.บราซิล อันดับ 3 ของโลกเจอกับโบลิเวียอันดับ 75 นะครับบราซิลของตีเต้ก็มีนักเตะ ดาวดังหรือว่าระดับซูเปอร์สตาร์ที่เล่นอยู่ในยุโรป มากันพร้อมหน้าพร้อมตานำโดยเนย์มาร์ นะครับกองกลางก็มีคูตินโยจอร์จินโยกองหลังมีติโก้ซิลวามีมากินยอสจากปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ นอกจากเนย์มาร์แล้วก็ยังมีริชาริซอน นะครับมี โรเบโตเฟมิโนนะครับฟิมิโนจากลิเวอร์พูลก็อยู่ในทีมด้วย ดูแล้ว เมื่อคู่แข่งร่วมทวีปอย่าง อุรุกวัยอาร์เจนตินาชนะคู่แข่งด้วยประตูเดียววันนี้โบลิเวียน่าจะโชคร้ายหน่อยนะครับเจอกับบราซิลที่ต้องการทำประตูให้มาก ประเดิมสนาม ประเดิมได้อย่างงดงามแล้วก็เล่นในถิ่นด้วย โดยที่โบลิเวีย นอกจากชื่อชั้นเป็นรองนักเตะส่วนใหญ่ก็เล่นอยู่ในลีกของประเทศตัวเองนะครับเกือบทั้งทีมครับ มีแค่คนสองคนที่ไปเล่นในยุโรปแต่ว่าก็กับทีมเล็กๆไม่ใช่ทีมใหญ่ๆแต่อย่างไร นะครับถ้าบราซิลไปเยือนโบลิเวีย อาจจะยากหน่อยด้วย สภาพภูมิประเทศแต่ว่าการที่บราซิล ออกสตาร์ทด้วยการเป็นเจ้าถิ่นเจอกับโบลิเวียนั้นต้อง ให้งดงามนะครับตีเต้ต้องเน้นลูกทีมว่าทำประตูคู่แข่งให้ได้มากๆและเชื่อว่าบราซิล ทำได้ นะครับ ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกซึ่ง บราซิลไม่ขาดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการเริ่มต้นสวยๆ ก็ถือว่าได้ใจกองเชียร์ นะครับก่อนที่จะ เล่นนัดต่อไปในอีก3วันข้างหน้า มองไปที่บราซิลครับ2ประตูตั้งไว้ก่อนเลยทำได้แล้วก็ประตูที่3และ4น่าจะ ไม่พลาด นะครับในการ ออกสตาร์ทฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ สำหรับท่านสมาชิกและทุกท่านนะครับ สามารถติดตามข้อมูลนะครับ Line แอดได้ รวมทั้งแนะนำให้ติดตามทางช่องทางเว็บไซต์นะครับ www.ball90.co เว็บไซต์นี้สามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลได้จากทั่วโลกนะครับ ส่วน Line แอดไปที่ tded90s tded90s จะได้รับข้อมูลแบบพิเศษ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ